สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูยำนะคะ ยำวุ้นเส้น หมูยอ หมูสับ มีน้ำกระเทียมดอง พริก สับไปแล้ว อันนี้ น้ำซุปหมูสับ ตาลชูรส น้ำมะนาว เตรียมพร้อม ทำการยำให้ดูนะคะ ใส่หมูสับก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ตาลลงก่อนนะคะ ใส่น้ำตาล ผงชูรสลงไป น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ใส่หมูยอแล้วก็กุ้งสดลงไป คนเข้ากันก่อนนะคะ ซีดซีดซีด ใส่วุ้นเส้นลงไป ปลา พริก ยำสูตรตามใจเรานะคะ ใส่ผักลงไป ขั้นตอนสุดท้าย มันจะเด็ดจะเผ็ดจะมันอร่อยขนาดไหนลองชิมดูก่อน เฮ้ยแซ่บ สุดยอด แซ่บอีหลีอีดอกกระดอกกระเดี่ย แซ่บ มาชิมสิคะอร่อยไม่อร่อยมาชิมค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เทบึ้มลงไปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องแม่วาสนาแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ